สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม หมอกลงปอยๆ นะครับ ย้อยปอกๆ นะครับผม วันนี้พามาเบิ่งวิถีการใช้ชีวิตนะครับ อยู่บ้านเฮานะครับผม นะครับ ผมอยู่อำเภอสิรินธรนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กะสิประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเป็นยามมันนะครับ มันเป็นฤดูเทศกาลของมันนะครับ ที่เขาลงปลาแก้วนะครับผม ลงปลาแก้วนะครับ วันนี้เฮาก็สิเอามาตากนะครับผม เอามาล้างแล้วก็มาตากนะครับ ตากแดดให้มันแห้งนะครับผม วันนี้เฮาก็สิแพ็คขายนะครับ แพ็คขาย แพ็คส่งนะครับ ยามเช้าๆ พี่น้องครับ เสียงสิแหบๆ แหน่จักหน่อยนะครับผม เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ หมอกลงแฮงนะครับ มันเป็นช่วงมันนะครับ ช่วงที่เขาลงปลาแก้วนะครับ เขาเอิ้นปลาแก้ว ปลาแก้วนะครับ ปลาแก้ว แต่บ้านผมเอิ้นปลาซิว มันอาจสิคนละอย่างนะครับ แถวนี้เขาเอิ้นปลาแก้ว มื้อนี้ครึ้มๆ นะครับ บ่แน่ใจว่าสิมีแดดบ่นะครับ การที่ตากนี่ก็คือเสี่ยงนะครับ เสี่ยงมากๆ เลยนะครับ เพราะว่าคันมีฝนหรือว่าบ่มีแดดนี่ ปลาอาจสิเสียได้นะครับ จากที่ได้ราคาก็ ราคามันก็จะตกนะครับ ของผมบ่ได้ลงนะครับ บ่ได้ลงหานะครับพี่น้องครับ ก็สิมีคนหาแล้วก็เอามาส่งนะครับ เอามาส่งถึงบ้านนะครับ ส่วนทางผมก็สิล้างตากแห้งนะครับ เพิ่นเอามาขายนะครับ เพิ่นเอามาขาย เพิ่นขาย เพิ่นหามาเพิ่นก็ขาย เพิ่นขายสดนะครับ เขาเอิ้นหยังก่อ เดือนมืดเดือนหงายเนาะ เดือนมืดเดือนหงาย ก็เดือนมืดนะครับ เพิ่นสิลง คันเดือนแจ้งเพิ่นบ่ลงนะครับ มันบ่ค่อยได้ เพิ่นก็เลยบ่ค่อยลงกันนะ นี่นะครับพี่น้องครับ วิถีชีวิตนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนบ่คือกันนะครับผม การใช้ชีวิตบ่คือกัน ผู้ลางคนนี่ตื่นเช้านะครับ เอางัวออก เอาควายออกนะครับ ไปไฮ่ไปนานะครับ ต่างกันเด้อพี่น้องครับ คนละหม่องคนละบ่อน <coughs> คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะครับ ทางนี้บ่เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าทางนี้เป็น มันคือรายได้หลักนะครับ มันคือรายได้หลัก เขาเจ้าหามามันก็บ่ได้มีแต่ปลาแก้วนะครับ เราก็ต้องมาเลือกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ปลาป๋อง ปลาอิหยังต่างต่างจั่งซี้ มันบ่ได้มีแต่ปลาแก้วมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สิประมาณนี้ บัดนี้ลักษณะแบบนี้นี่คือเราซื้อเขานะครับ เราซื้อเขามาตาก
ปลานี่ออก
เรารับเขามาตาก บัดนี้คันแดดบ่มีหรือว่าฝนตกอิหยังจั่งซี้ เสี่ยงคือกันเด้อพี่น้องครับ เสี่ยงกับการขาดทุนนะครับ เสี่ยงกับการขาดทุน เสี่ยงต่อการขาดทุนนะครับ <coughs> แต่ถ้าคันเลือกสิบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะครับ เลือกที่สิบ่เฮ็ดก็บ่ได้ ของผมนี่สิตากบ่หลายนะครับ ตากมื้อละ คันเป็นปลาสดนะครับ ก็มื้อละประมาณ 50 โลนะครับ ประมาณ 50 กิโลนะครับ แต่ว่าสิเน้นให้ลูกค้าจองไว้นะครับ ให้ลูกค้าจองไว้แล้วก็ปลาสิบ่ค้างนะครับ ตากมื้อนี้มื้ออื่นก็สามารถส่งได้นะครับ จะไม่เก็บสต็อกนะครับ สิบ่ตากหลายๆ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็ทยอยขาย ทยอยขาย บ่ครับ อันนี้คือให้ลูกค้าสั่งจองไว้ จองไว้แล้วเราตากให้ เราก็ส่งให้นะครับ เพราะว่าปลามันสิได้ปลาใหม่นะครับ ก็คิดคนละแบบนะครับ บางหม้องเพิ่นก็ตากไว้หลายๆ ก็ทยอยขาย เพิ่นก็ขายได้ของเพิ่นอยู่นั่นล่ะครับ แต่ว่าของผมบ่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ของผมเน้นคือตากมื้อนี้มื้ออื่นส่งจั่งซี้ มันสิได้ปลาใหม่นะครับ ไปฮอดลูกค้า เพราะว่าไปฮอดลูกค้าเนี่ยก็ขนส่งนี่ก็ 3 มื้อครับ 3 มื้อ คันอยู่นำเฮา 2 มื้อ 3 มื้อแล้วนะครับ ฮอดลูกค้าก็ 6 มื้อ ถามว่ามันใช้ได้บ่ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ใช้ได้คือกัน แต่ว่าคำว่าปลาใหม่ในที่นี้ก็คือเราไปซื้อปลาอยู่ตลาดนะครับ ปลาสดจั่งซี้ล่ะครับ เป็นหยังคืออยากได้ปลาใหม่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ อยากได้ปลาใหม่ญ้อนหยัง เหตุผลมันก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าถามว่าปลาหลายมื้อใช้ได้บ่ ใช้ได้คือกันครับ กินได้คือกันนะครับ ถามว่างามบ่ ก็อาจสิบ่เท่าปลาใหม่นะครับ มันบ่ได้เสียนะครับ เพียงแต่ว่าสีมันจะเปลี่ยนนะครับ จากเหลือง คือเราตากมาแล้วมันเหลืองหน่อยหนึ่งจั่งซี้นะครับ มันออกขาวๆ เหลืองๆ แต่ว่าหลายมื้อไปมันก็สิเหลืองๆ ไปหน้า เหลืองไปหน้านะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับผม ก็คือตากแล้วส่งให้ลูกค้าเลย ทีนี้ก็ไปฮอดลูกค้ามันก็เก็บรักษาได้ ก็คือแบบว่าเพิ่นก็ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ แช่ตู้เย็น สีมันสิบ่เปลี่ยนนะครับ นี่นะ ก็ได้มาแล้วเราก็ล้าง ทำความสะอาดนะครับ ล้างเพื่อหยังว่าติ ล้างเฮ็ดหยังว่าติ ทำความสะอาด บ่แม่นทำความสะอาดอย่างเดียวเด้อพี่น้องครับ ล้างให้เกล็ดมันออกนะครับ ล้างให้เกล็ดมันออก เกล็ดปลาแก้วนะครับ ให้มันออก แต่ก็บ่ถึงกับ 100% นะครับ ก็จะประมาณ 95% นะครับ เพื่อหยัง เพื่อตากแล้วมันสิงามนะครับ หนึ่งก็คือบ่ติดผ้านะครับ ตัวมันจะไม่ติดกันนะครับ รินแต่เช้าแล้ว นี่นะครับ ขณะที่เฮาตากอยู่นี่กะฝนเด้อพี่น้องครับ ฝนรินหน่อยๆ นะครับ พามาเบิ่งนะครับผม พามาเบิ่งวิถีการใช้ชีวิตบ้านเฮานะครับผม ที่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รอบเขื่อนนะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์คือเก่าเด้อพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวมีหยังกะขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงคือเก่านะครับผม นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม กะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม นะฮะ ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนก็แล้วกัน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ